ทำสิ่งนี้ก่อนนอนแล้วคุณจะรวยเร็วขึ้นครับ นั่นคือให้คุณนับความสำเร็จต่อวันก่อนนอนเนี่ยนะฮะนี่คือสิ่งที่เศรษฐีหลาย ๆ คนทำก่อนนอนครับ สมมุติว่าวันนี้คุณทำ10 อย่างฮะเจ๊ง 7สำเร็จ 3 ก่อนนอนเนี่ยให้คุณคิดถึงความสำเร็จ 3 อย่างเนี้ยก่อนนอนฮะขอบคุณ 3 อย่างเนี้ยฮะที่มันเกิดขึ้นกับคุณฮะแล้วนึกมันก่อนนอนครับชีวิตเราอะฮะก่อนนอนปกติเราทำอะไรฮะอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าถูกไหมฮะก็คือล้างคราบเหงื่อคลายออกไป แล้วก็เก็บแต่ความรู้สึกดีๆ ความสบายก่อนนอนครับจิตใจเราก็เหมือนกันครับเราต้องการชำระล้างจิตใจครับเอาสิ่งที่มันไม่ดีออกไปฮะเพราะฉะนั้นเอาเรื่องลบๆออกไปจากร่างกายนะฮะเหมือนกันครับจิตใจเราก็เหมือนกันครับให้คุณล้างสิ่งไม่ดีฮะล้างความล้มเหลวของชีวิตออกไปฮะอย่าไปคิดถึงมันนะฮะแต่ให้คุณโฟกัสแต่สิ่งดีๆโฟกัสแต่สิ่งเรื่องบวกเท่านั้นฮะแล้วนอนหลับไปพร้อมกับเรื่องบวกๆครับถ้าคุณทำแบบนี้ฮะชีวิตคุณจะมีพลังมากขึ้นครับมีระดับ energy มากขึ้นครับและคุณจะประสบความสำเร็จง่ายขึ้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถกดติดตามได้ที่ช่องได้ที่เพจอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันฮะคุณสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ครับ